คุณจะได้เจอ ถ้าเกิดคุณทำมือถือ คุณมีงานทำเสมอแน่นอน เพราะทุกอย่างเกี่ยวกับมือถือครับ Agriculture แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นเรื่องนี้ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมเชื่อว่ากำลังจะมีวิกฤตเรื่องของอาหารและเรื่องของการเกษตรกรรมนะครับ ผมเชื่อว่าเทคโนโลยีเรื่องของการเกษตรกรรมกำลังจะมาเช่นกัน ไม่ใช่แค่ไทยนะซิลิคอนวัลเลย์ตอนนี้ บางที่ก็เริ่มทำฟาร์มแล้วนะครับ ประมาณนั้นนั้นก็ก็เรื่องนี้สำคัญนะ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับหัวเราะอะไรใช่สตาร์ดิวเหรอไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น แต่เกือบเล่นแล้วเนี่ย มีแต่คนกอง โอเคครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็ดีใจที่ได้เห็นทุกคนทำฟาร์มกันนะฮะเอ่อก็สุดท้ายจริงๆจบแล้วแหละก็น่าจะมองเห็นภาพที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆผมไม่ได้สนใจว่าคุณเป็น software developer ที่ผมสนใจคือว่าคุณจะพัฒนาตัวเองยังไง เพราะว่าถ้าเกิดคุณเข้าใจว่าคุณพัฒนาตัวเองยังไง เดี๋ยวคุณเป็น software developer ได้ เพราะว่าคุณสามารถศาสตร์นี้ไปทำทุกอย่างได้ครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งครับโลกหมุนเร็วมากนะครับ จงพัฒนาตัวเองตลอดเวลา แล้วก็เนี่ยครับคำนิยามของคำว่า developer นะครับ ก็จงพัฒนาตัวเองตลอดเวลาครับ โอเค ขอบคุณมากครับขออภัยพูดเร็วนิดนึงนะครับ กลัวไม่ทันนะครับฮัลโหลฮัลโหล
สำหรับคนที่มีคำถามก็สามารถส่งใบคำถามขึ้นมาได้ครับ เดี๋ยวจะมีคนเดินเก็บครับ
เสียงเริ่มไม่มีอ่ะมีใครถามไหมครับไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันไม่ใช่จะบอกว่าระหว่างนี้นะครับศาสตร์ต่างๆจริงๆคุณพัฒนาได้ได้ทุกอย่างนะคุณไม่จำเป็นต้องพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับล่าสุดผมแต่งหน้านะครับอันนี้อันนี้ฟังดูแบบเป็นไงมันดูแบบผู้ชายแต่งหน้าเหรอจริงๆบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับถ้าเกิดคุณ limit ตัวเองว่าผู้ชายห้ามแต่งหน้าคุณก็จะไม่สามารถแต่งหน้าได้เข้าใจป่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังว่าคุณอย่า limit ตัวเองกับสิ่งที่สิ่งรอบคนรอบข้างเขาบอกครับจงพัฒนาตัวเองครับอันนี้คือคุณคุณเป็นคุณนะฮะอ่าเป็นไงบ้างถ้าอยาก develop แต่ไม่มีประสบการณ์การเขียนโปรแกรมเลยเริ่มจากภาษาอะไรดีครับ Python C Java คำถามดีครับตอนนี้ส่วนตัวนะภาษาที่ง่ายสุดในการเริ่มต้นคือ Python ครับก็ Python น่าจะเหมาะกับการเริ่มต้นที่สุดก็เริ่มจาก Python แล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีเรื่องของประสบการณ์การเขียนโปรแกรมมาเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ ผมเห็นมาหลายคนแล้วที่ สอง ปี สาม ปีเขาก็เทพได้แล้วนะครับ หลักๆเลยจงเริ่มต้นฝึกฝน เทคนิคที่ผมสอนคือ ฝึกจากภาษาเดียวให้เก่งก่อนครับ ก็คือถ้าเกิดได้เทียบกับต้นไม้มันคือการศึกษาแกนอะ พอคุณเก่งภาษาหนึ่งครับ คุณจะสามารถไปภาษาต่อไปได้ไม่ยากอ่ะพอภาษาต่อไปปุ๊บ คุณจะเริ่มเห็นความเหมือนกันและความต่างกันนิดนึง พอคุณได้สองภาษาปุ๊บ คุณจะสามารถไปภาษาที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้ไม่สิ้นสุดครับ ดังนั้นจุดเริ่มต้นนะครับ จงเริ่มต้นที่ภาษาเดียวจนเก่งมากก่อน นี้สำคัญมาก นะครับ ก็สำหรับภาษา Python ครับ Python แล้วก็ JavaScript ไม่เอา JavaScript ไม่เอา JavaScript เป็นภาษาที่ค่อนข้างวุ่นวาย complex พอสมควร Python ครับดีละ แล้วก็ Java ก็โอเคนะ เอาจริง Java ก็จะทำให้คุณเข้าใจ โอ โอ พี ระดับหนึ่งครับ ก็สองภาษานี้แล้วกัน Python กับ Java ครับ
ฮัลโหลก็มีอีกคำถามหนึ่งครับ เกี่ยวกับว่า มีถามเข้ามาว่าเกี่ยวกับ EdTech อะครับ
ครับ
จะมีเทคโนโลยีประมาณไหนบ้างครับ
ใน
EdTech เกี่ยวกับการศึกษาครับ
โอเค หลาย ๆ อย่างเลย คือ ตอนนี้ก่อนละกัน ตอนนี้ที่เห็นคือ เรื่องของการสอนออนไลน์ ผมก็มีเปิดคอร์สออนไลน์อยู่นะครับ ก็อาจจะเห็นเห็นกันบ้างแล้ว คือตอนนี้ ความมันมันเป็นอะไรที่แบบคุณอยากจะเรียนรู้อะไรคุณสามารถเรียนรู้ได้ภายในหนึ่งวันนะ เกือบจะเป็น Matrix นะ คือผมวันก่อนผมอยากรู้เรื่อง Deep Learning ผมก็ไปลงที่ Udacity ตอนนี้ผมก็เป็น Deep Learning เอ่อ Deep Learning เป็นละ ประมาณนี้ดังนั้นนี่คือ EdTech ครับ คือคุณทุกวันนี้คุณจะเรียนรู้ได้เร็วมาก เพราะว่ามันมีอะไรต่างๆ feed เข้ามาในอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา มันคือโลกของ information นะครับ แล้วก็เรื่องของเด็กยุคใหม่เนี่ยเขาบอกว่า มันมีงานวิจัยหลายอย่างออกมานะเขาบอกว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ถ้าเกิดสอนผ่านอะไรที่เป็นดิจิตอล จะเข้าใจมากกว่าสอนผ่านกระดาษ อะไรประมาณนี้ดังนั้น EdTech มันก็เลยเป็นอะไรที่จะทำให้ match กับคน Gen Z นะครับ ประมาณนี้ เอ่อ มีอะไรอีกอะ ประมาณนี้พอพอนึกภาพออกเนาะครับ แต่หลักตอนนี้คือโลกการสอนออนไลน์ อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ต้องดูต่อไปว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับ จริงมันมันเท่ระดับนี้ได้เลยนะ ได้ ได้ certificate จากเอ่อได้ certificate จากสแตนฟอร์ดเลยหลังจากเรียนจบแล้ว เออประมาณนี้ ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างก้าวล้ำพอสมควรครับ
ก็มีคำถามมาว่าทำอย่างไรให้มีใจรักการ coding มากขึ้นครับ
เออ ตอบไม่ถูกเลย เอาจริงๆผมบอกแล้วกันความรักมันคือ passion ครับ มันเป็นสิ่งที่ สร้างกันไม่ได้ขนาดนั้น มันเป็นสิ่งที่อย่างที่บอกแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าคุณบอกว่า คุณจริงๆความรักมันเกิดจากการที่คุณชอบอะไรบางอย่าง ไม่ใช่คุณสร้างคุณสร้างให้มันชอบอะเข้าใจป่ะดังนั้นถ้าเกิดเออหนึ่งคือถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณ อ่ะถามตัวเองก่อนแล้วกันว่าจริงๆแล้วตอนนี้คุณชอบอะไรอ่ะถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่ได้รักเรื่องของการ coding มาก จริงๆไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปยัง coding ต่อไปนะ จริงๆคุณต้องหาทางของตัวเองให้เจอครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณยังไม่แน่ใจว่าคุณรัก coding หรือเปล่า อะไรอย่างนี้ วิธีหลักๆ คือไม่มีอะไรมากครับ ก็วิธีที่ผมเคยสอนไปเมื่อกี้นี้นะครับ ลงมือ coding ดิ ลงมือ coding เลย ลงไปเลยครับ มีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งตั้งไว้เลย แล้วก็ทำครับ แล้วสุดท้ายคุณจะหาคำตอบเองเจอว่าคุณชอบ coding หรือเปล่า ซึ่งการที่บอกว่าคำตอบอาจจะมีทั้งใช่และไม่ใช่ ถ้าเกิดคุณไม่ใช่ไม่ได้แปลว่าคุณ ล้มเหลวในชีวิตนะ คุณประสบความสำเร็จในชีวิตก้าวหนึ่งแล้วว่าคุณรู้แล้วคุณไม่ชอบสายนี้นะครับ แล้วคุณหาทางตัวเองให้เจอ ผมไม่เชื่อว่าไม่ ผมไม่เชื่อว่าว่าผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีสิ่งที่ตัวเองชอบ หาตัวเองให้เจอแล้วกันประมาณนี้ แต่เรื่องของการตอบว่า ถ้าเกิดไม่ชอบแล้วจะทำไงให้ชอบเนี่ย มันยากครับ มันยากบอกเลย หาหาสิ่งที่ชอบง่ายกว่าครับ และยั่งยืนกว่าด้วย ครับ
คำถามต่อไปก็คือ ภาษาคอมพิวเตอร์ที่มีอย่างเก่าๆ อย่างเช่น COBOL ครับ แล้วก็ยังมีใช้กันอยู่ในตอนนี้บ้าง ภาษานี้จะยังทำงานในอนาคต ภาษานี้ในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปครับ
ยังมีคนเขียนอยู่เหรอ โอ้เดี๋ยวยังมีใครเขียน COBOL อยู่เหรอ อ๋อ COBOL มีมีอยู่มีอยู่บ้างมีอยู่บ้าง มันมี mainframe บางบางบริษัทที่เก่ามากแล้วยังต้องใช้ COBOL อยู่เคยเห็นอยู่ แต่ว่าถามว่า เออผมบอก เออมีเรื่องนึงที่ผมบอกลืมบอกไป สาเหตุที่ผมบอกว่า ที่บอกว่าคุณจะเป็น developer ที่ดีได้คุณต้อง predict นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของการที่ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นการ invest ครับ คือภาษาที่คุณศึกษาตอนนี้ อีกหนึ่งปีอาจจะไม่มีใครเขียนเราก็ได้นะ ตลาดไหนไม่ต้องการเราก็ได้นะดังนั้นคุณต้อง predict ให้ได้ครับว่าสิ่งที่คุณเขียนตอนนี้คุณเชี่ยวชาญไปอ่ะอีกหนึ่งมันใช้เวลาในการเชี่ยวชาญเป็นอย่างน้อยหนึ่งปีละ กว่าจะเชี่ยวชาญปุ๊บคุณมีงานทำไหมตอนนั้นดังนั้นตอนนี้ครับสิ่งที่ผมแนะนำคือถ้าเกิดคุณศึกษาภาษาอะไรนะครับ คุณอยากจะเชี่ยวชาญเรื่องอะไร คุณมองไปเลยว่ามันต้องสามารถอยู่ได้อีกสองถึงสามปี ดังนั้นถ้าเกิดพูดพูดถึงเรื่องภาษา COBOL อะไรพวกนี้มันเป็นอะไรที่ niche มาก เป็นอะไรที่แบบกลุ่มตลาดเล็กมาก เออผมส่วนตัวนะ ไม่จำเป็นอย่าไปอย่าไปลงพวกนั้นนะครับ ลงสิ่งที่คิดว่าอนาคตมันกำลังมาดีกว่า อดีตปล่อยมันไปเนาะ นะครับ COBOL เลย
คำถามถัดมาก็คือ อนาคตของเว็บ developer จะเป็นอย่างไรบ้างครับ
เอาปัจจุบันให้รอดก่อน <laughs> ตอนนี้มันปัจจุบันมันโหดร้ายมากนะครับ สังเกตดูนะครับ มี React นะฮะ Angular สอง ก็มาตบตีกันไปนะครับ อันนี้คือจริงๆแล้วผมเชื่อว่าอนาคตก็เป็นแบบนี้แหละ คือการที่มันเปลี่ยนเป็น React การที่มันเปลี่ยนเป็นไอตัว Angular สอง อะไรพวกนี้ ถ้าเกิดเคยเล่นกัน มันคือการเปลี่ยน ตัวเว็บ Front End ให้กลายเป็นแอปนะครับ มันคือการแบบเหมือนการเขียนแอป Android เลย เหมือนการเขียนแอป iOS เลย แต่ไปเขียนบน JavaScript แทน ดังนั้นตรงนี้คิดว่าอันนี้เป็นการเปลี่ยนที่ยั่งยืนละ เวมามามาทางนี้แน่นอน React กับทาง Angular นะครับ ซึ่งสำหรับ React เนี่ยจะมีภาษีที่ดีกว่านิดนึง คือ React เนี่ยถ้าเกิดคุณศึกษาไปคุณมีโอกาสได้งาน จำนวนหนึ่ง เพราะว่ามันมีคนใช้เยอะพอสมควรละ ส่วน Angular สองเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่ามันจะมีการใช้ในอุตสาหกรรมจริงสักพักใหญ่ๆครับ ก็อนาคตการทำเว็บ development มาทางนี้แน่นอน ใครยังเขียนแต่ ซี เอส เอส ใครยังเขียนแต่แบบ jQuery งอยๆง่อยๆเนี่ยไม่พอแล้วนะครับ ต้องมาทางนี้แน่นอนครับ
อีกสองคำถามครับ
ครับ
ก็คำถามนี้ก็ คิดว่าประเทศไทยควรจะเริ่มผลักดันการเขียนโปรแกรมให้เด็กๆในระดับประถมถึงมต้นนะครับ ควรมีไหมแล้วก็เพราะอะไรครับ
จริงจะบอกว่ามีคนหนึ่งนะครับ ชื่อมิเชลนะครับ อยู่ที่สิงคโปร์ทำงานได้เงินเดือนเป็น หลายแสนบาท ตอนสุดท้ายเขา สุดท้ายเขาลาออกครับ ออกมาสอนให้กับเด็กประถม ที่อินเดียจำชื่อไม่ได้มาทำเหมือนกันเลยซึ่งก็มีคนหนึ่งทำเหมือนกันเลย อ่า ดังนั้นผมเชื่อว่าการสอนแต่ประถมเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แต่การสอนไม่ใช่สอนไม่ใช่สอนเขียนโปรแกรม เฮ้ย เขียน Python กันเถอะนะครับ ไป การสอนคือสอน logic ครับ ความคิดแบบ programming ซึ่งจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนควรจะมีความคิดนี้ ต่อให้เป็นเด็กบัญชี ต่อให้เป็นเด็กอักษรก็ตาม ควรจะเขียนโปรแกรมพื้นฐานเป็น ไม่ใช่อะไร มันเป็นเรื่องของวิธีการคิดแบบ logic ครับ อ่า ดังนั้นจริงๆผม ผมคิดว่าการสอนทางประถมควรจะมีการสอนนะ แต่ไม่ได้สอนเขียนโปรแกรมครับ สอนคิดแบบการเขียนโปรแกรม
ก็มาที่คำถามสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ เวลาที่แบบพี่หมดไฟหรือว่าขี้เกียจนะครับพี่มีการวิธีการสร้าง inspiration ตัวเองอย่างไรบ้างครับ
โอเคครับ ถ้าหมดไฟแปลว่าร่างกายเขาบอกร่างกายบอกคุณนะครับ ว่าคุณหมดแรงนะครับ เอ่ออย่าโกหกร่างกายตัวเองนะครับ จงพักครับ อันนี้คือสิ่งที่ทำมาหลายรอบแล้ว จริงๆผมมีหลายเรื่องในชีวิตนะ จริงๆผมผมเป็นซึมเศร้าด้วย อันนี้น่าจะเคยเห็นอ่านอ่านบล็อกกันป่ะ อ่า จริงผมจะเป็นผู้นำด้านซึมเศร้านะครับ คือ คือผมผมผมซึมเศร้ามาผมเคยเจอเรื่องเรื่องร้ายๆมาหลายอย่างอันนี้จริงๆ ก็ในบล็อกเคยเขียนแหละเคยฆ่าเคยฆ่าตัวตายหลายรอบมากแต่ว่าสุดท้ายเห็นคุณค่าชีวิตก็เลยมาบ่งบอกต่อว่าเฮ้ยโรคซึมเศร้าคืออะไรอ่าทุกคนก็ตัวนี้ก็ช่วยหลายๆคนก็ส่ง message มาเฮ้ย เอ่อ ตอนแรกผมจะฆ่าตัวตายผมไม่ฆ่าตัวตายแล้วผมไปหาหมอแล้วตอนนี้ดีขึ้นแล้วอันนี้คือแบบรู้สึกว่าชีวิตมันมันมันมีค่านะครับและสิ่งที่ผมเห็นจับต้องได้เหมือนกันเลยคือไม่ว่าจะซึมเศร้าหรือไม่ซึมเศร้านะสิ่งที่คุณต้องการคือการพักผ่อนนะครับถ้าเกิดคุณ หมดท้อแท้หมดกำลังใจนะก็สองอย่างนะครับหนึ่งคือจงดูตัวเองก่อนว่าซึมเศร้าหรือเปล่าอันนี้คือไปไปเช็ครู้กันว่าการซึมเศร้าคืออะไรจะบอกว่า โอกาสการเป็นซึมเศร้ามันไม่ได้มันไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะครับทุกวันนี้สังคมมันค่อนข้างโหดร้ายนะฮะก็ถ้าเกิดเป็นซึมเศร้าไปหาหมอแต่ถ้าไม่ได้เป็นซึมเศร้านะก็เอ่อพักผ่อนให้พอครับร่างกายคุณบอกแล้วว่าคุณต้องการการพักผ่อนพอพักผ่อนปุ๊บคุณไปเที่ยวกลับมาคุณมีแรงคุณทำงานต่อได้ครับอันนี้เป็นอย่างนี้เสมอเชื่อผม
ครับก็ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามไปได้ที่เขียนคำถามแล้วก็แฮชแท็ก nuuneoi นะครับใน Facebook และ Twitter ได้ครับ ครับก็ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญท่านคณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับรองศาสตราจารย์ดรนพพรโชติกำธรครับกล่าวคำขอบคุณและมอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรของเราด้วยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เนยนะครับที่มาให้มาเล่าประสบการณ์แล้วก็ให้ความรู้พวกเรานำไปปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตของคนแล้วก็ขอขอบคุณผู้ร่วมงานทุกท่านแล้วก็คณาจารย์ทุกท่านที่ สนใจงานนี้แล้วก็เข้ามามาเข้าร่วมงานด้วยครับขอบคุณมากครับ ก็ ทุกคนที่ลงทะเบียนเข้างานมาก็จะมีแบบสอบถามก็รบกวนส่งแบบสอบถามข้างหน้าด้วยนะครับ ใครไม่มีก็
นอกรอบคุยกันได้นะครับ
ทางออก